คาเฟ่ที่เป็นเอเลี่ยนเขาเอาของมาเสิร์ฟเราอะผ่าน UFO ทุกคน ทุกคนอันนี้หัวโตมากเลยอะอันนี้มีกล้ามด้วย เอเลี่ยนเล่นกล้ามน่ากลัวจัดโอ้ยทุกคนมาแล้วว่า เห็นยังเปิดแล้วทุกคน ทุกคนน่ากินมาก ทุกคนดูดิเหมือนจริงมากเลยอะ มากเลยอะ อร่อยมากเอเลี่ยนทำพิซซ่าอร่อยขนาดนี้เหรอ
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาคาเฟ่ที่เป็นเอเลี่ยนเฮ้ย ช่วงนี้อินกับ UFO ดูเอเลี่ยนทุกวันอะใน TikTok อะตอนเนี้ยก็คือคาเฟ่นี้นะคะเขาเอาของมาเสิร์ฟเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพิซซ่าสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะแล้วเวลาที่เขาเอาของมาเสิร์ฟเราอะผ่าน UFO ทุกคน นุกก็เลยตื่นเต้นมากว่าแบบเฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอแอบเห็นในโซเชียลมาแล้วบ้างว่าแบบที่นี่กำลังแบบไวรัลอยู่ นุกขอมา survey ให้ก่อน เออ จะได้รู้ว่าแบบควรนั่งรถมาไหม มาที่นี่2 ชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้ไหม ประมาณนั้น นี่ไงทุกคนวี top secret ร้อนมาก ทุกคนเมนูคือต้องสแกนนะคะ เดี๋ยวเราสั่งพิซซ่าเขาจะมีแบบว่าอ่านยากนิดนึงนะ ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาเอเลี่ยนครับอ๋อภาษาเอเลี่ยน อยู่ กับเอเลี่ยนแล้ว เอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย งง มันมืดมากเลยนะทุกคน ก็เราสั่งเป็น Hawaiian แบบพิซซ่าเขาบอกว่าแนะนำเป็นพิซซ่า Hawaiian ใช่ปะแล้วก็เป็นพาสต้าเราสั่งพาสต้าไปเป็นทัฟเฟิลแล้วก็มี โค้กจะพูดทำไม เออ นั่นแหละ แล้วก็มีปีกไก่ เออ ใช่ เดี๋ยวมารอดูกันว่ารสชาติอาหารจะเป็นไง นุกยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเสิร์ฟลงมายังไง จะเสิร์ฟมาจากบนนี้ เฮ้ย ยานแม่ UFO เปิดแฟลชให้หรอหรืออะไร ดูทุกคน ตัวใหญ่มาก อันเนี้ยคือถ้าอันเนี้ยน็อกไว้ใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าเลิกน็อกเมื่อไหร่นะแม่ มันออกมากินเราแล้วเนี่ย ไม่สนใจ ไม่สนใจ What ทุกคนดูดิ เหมือนจริงมากเลยอะ เอาจริง มันจะไม่หลุดออกมาจากนี้ใช่ไหม ขอหน่อย เออ มีสิทธินะ มีสิทธิ์หลุดอะ ทุกคนอันนี้หัวโตมากเลยอะอันนี้มีกล้ามด้วย เอเลี่ยนเล่นกล้ามน่ากลัวจัด อันนี้ก็คือรอบๆร้านเขาจะแต่งแบบอย่างนี้นะทุกคน ดูดิ โคตรน่ากลัว ทุกคนดูดิ เอ้ย อันนี้เจ๋งอะ เฮ้ยไปตื่นเต้น อันนี้มาคาเฟ่จริงปะเนี่ยเหมือนอยู่ในอวกาศ เขามีข้อห้ามด้วยนะทุกคน ใช่แล้วดูอันนี้ เฮ้ย ทุกคนจับเอเลี่ยน น่ากลัวปะเนี่ย น่ากลัวแน่เลย ตอนนี้เป็นอยู่ที่ AC 27เฮ้ย จับคลื่นเอเลี่ยน ไม่เข้าใจแล้วเฮ้ยโคตรสุด กดถ่ายรูปกันไหม ทุกคนดูดิ คือทุกคน มันลึกลับมาก แล้วมันก็น่ากลัวมากแต่ตอนนี้เรารอพิซซ่านะเดี๋ยวมารอชิมอาหารคือบรรยากาศอะให้เต็ม มันมีความแบบ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในโลกอวกาศ มันมีแบบเขาคิดมาแล้วทุกคนดีไซน์มันดีมากเอาจริงๆเฮ้ยทุกคนมาแล้วว่าเห็นยังมาแล้วนั่นน่ะข้างบน เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นนะเสร็จแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้โห ทุกคนน่ากินมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมพิซซ่ากันละ ฮะ ตื่นเต้นเนาะ รู้ว่าอาหารต้องอร่อยแน่เลยอะเพราะว่าแบบเหมือนเขาคิดมาแล้วอะทุกคน เอาจริงๆเอาจริงๆมันกรอบมากอุ้ยมันกรอบมาก เราจะลองกินแบบพิซซ่ามีมาทั้งหมดกี่ชิ้นวะ 1 2 3 4 5 ประมาณ8ชิ้น นี่กินพิซซ่าต้องใช้มือนะจ๊ะ ทุกคนน่ากินมาก โอ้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 กินอย่างนี้แล้วกันกินยากจังวะ อุ้ยมือ อืมอร่อยอ่ะ ทุกคน เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก เอเลี่ยนทำพิซซ่าอร่อยขนาดนี้เหรอ แป้งมันจะแบบบางๆแล้วก็มีความเปรี้ยวๆ สับปะรด แล้วก็หวาน อร่อยมาก ดูดิทุกคนน่ากินมาก คือแบบ น่าอีสุดๆคุณน้า โหดู ดู น้ำไม่ค่อยเลยถ้าเอาตรงน้ำข้างล่างไม่มีน้ำอะ น่าจะปีกไก่ปกติป่ะคือแนะนำให้มากินพิซซ่าฮาวายเอียนอร่อยจริง ปีกไก่ปกติคนยานกำลังจะมา ไก่อร่อยมาก แต่ก็คือไก่ปกติแต่มันอร่อย น่าอีทมากคุณนะดูคุณนะไม่ปกติ คนพิซซ่าแนะนำจริงฮาวายเอียนนะที่หนูกิน อุ้ยกินคนเดียวหมดเลย8ชิ้นอะ ทุกคนดูกินไป UFO มา คือเขาจะมีจุดที่แบบว่า เนี่ยวางลง มันจะมีจุดอยู่ ดูดิเฮ้ยมาสจอลองระยองนั่นแหละเราตื่นเต้น ชิ้นที่3อ่ะทุกคน พิซซ่าไปไวมาก <laughs> อร่อยจริง ไม่เห็นหรอ แต่ความจริงเอเลี่ยนนั่นมัน UFO มันน่าจะไวกว่านะ ทุกคนคือนั่งๆไปก็จะมี ยานมาลง3ยานแล้วนะนี่จะถ่ายดูกัน เกิน สวัสดีชาวโลกเรามาอย่างเป็นมิตรก็ได้เหรออันนี้คือเช็คบิลของที่นี่เหรอ แล้วไงจ่ายเงินผ่าน UFO ป่ะ อ๋อโอเคขยายว่าแบบ อ๋อละเหนื่อยเนาะขนาด ทุกคนนุกก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะเราหมดไปแค่720 บาทนะถามว่าอิ่มไหมคืออิ่มเลยแหละพิซซ่าถาดหนึ่งได้8ชิ้นกินไม่หมดแล้วเหลือ2แล้วก็ทัฟเฟิลไม่ขนาดนั้นนะปีกไก่ก็กรอบอร่อยดีนั่นแหละก็ถามว่า บรรยากาศมันแบบมันเหมือนเราไปหลุดไปอยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันดูแบบอึมครึมอะอึมครึมอะการบริการหรืออะไรเงี้ยเขา keep แบบ keep เอเลี่ยนมากทุกคนแบบ keep UFO มากหมายถึงว่าแบบ ทุกอย่างมันดูแบบว่าเข้าธีมแล้วก็ก่อนออกใช่ปะอย่างก่อนออกเนี่ยพนักงานอะเขาก็จะเดิน เอา เขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าอะมาแบบเช็คบิลอะทุกคนคือตอนแรกไม่รู้ว่าแบบเขาจะทำขนาดนี้เขาถึงกับขั้นถามว่าถ่ายไหวไหมได้ด้วยอะไรเงี้ยคือคอนเทนต์สุดๆใครมาที่นี่ก็เหมาะกับการมาทำคอนเทนต์มากทุกคนแล้วก็บริการดีแล้วก็ รสชาติอาหารก็ใช้ได้เลยบรรยากาศก็โอเคก็มีอะไรให้ทำดีดีแบบมันดูไม่เหมือนเป็นการมากินข้าวปกติมันดูพิเศษขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ใครชอบนะคะก็มาได้เลยอยู่ในโลตัสนะเดินตรงไปสุดเลยอยู่ข้างเดลิควีนทุกคนก็ เดี๋ยวนุกแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กด Super Thanks นะคะคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลยบ๊ายบาย